กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ทุกท่าน กลับมากับช่องแมวกินกาแฟ เฮ้ย ทำไมมันเห่าวะ วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปตัวตลกโจ๊กเกอร์ ที่พร้อมจะซีหมอเราครับ โอ้โห ผมแปะ ไม่กลัวหรอก ผมไม่กลัวหรอก ผมไม่กลัวหรอก ผม เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม ผมโดดรัวๆ เลยเนี่ย โห เป็นไง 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 ผมเป็นนักปาร์กัวร์ที่เก่งมาก่อนนะ ผมรู้ว่ามึงจะหลอกกู กูรู้ไอ้เพื่อน ผมเคยเล่นแบบนี้แล้ว เพราะฉะนั้น ผมไม่กลัว ผมไม่กลัวอะไรแบบนี้หรอกท่านผู้ชม ไม่ เอ็งฆ่าข้อยได้ไง ข้อยระดับปรมาจารย์เลยนะ ผู้หญิงคนนั้นผ่านไม่ได้ไงท่านผู้ชม อยากสตีน โคตรเลยท่านผู้ชม สตีนโคตร สู้ต่อ อันนี้ ว้าว เดินหน้าไม่ได้เฉยเมื่อกี้ ว้าย เกือบตก เอ๊ะ โอเค เหตุผลที่ผมลงคลิปนี้ ผมพยายามจะทำเหมือนตอนแรกๆ ที่ผมอัดคลิป เพราะผมรู้สึกแบบ ตอนนั้นผมรู้สึกว่าแบบ มันแบบ อ่ะ โอเค ผมจะทำเสียงแบบตอนแรกๆ เลยนะ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน นี่ก็ช่องแมวกินกาแฟนะครับ เอ๊ะ เอ้า มันกูไม่เดิน เออ ซีหมอข่อยไม่ได้หรอกพวก โอเค ผมจะเอาทั้งต่อฉบับตัวนี้กับตอนเมื่อก่อน เออ จริงด้วย ตอนนี้ผมอายุ 10 ขวบแล้วนะครับ มี 10 ปีแล้ว ไม่รู้ต้องเรียกว่าขวบหรือปีอะ ต้องเรียกว่าปีก็โอเค ว้าย ว้าย โอ้ย แหลกเกือบตก ตุยเย่ อันนั้นนี่จิโน อันนั้นมันจิโน อันนั้นโนนันนันตโน อากาศเย็นนันตโน เมาโมโม ฮะ หมู อะไรวะ ไม่ใช่หมูนี่วะ อินนันนันออก เว้ย โอเค ผมจะพูดคำหยาบนะเมื่อกี้ แต่ผมก็เปลี่ยนทัน จะเตะ เตะ เตะทำแปะ รำคาญ แป๊บ ผมอยากเจอไอ้คนที่มันใส่เสื้ออะไรก็ไม่รู้อะ ที่ผมทำคลิป Minecraft ใน Roblox อะ เมื่อก่อนผมจะมาทำ YouTube ผมไปดูช่องคนอื่นมา ผมก็เลยรู้ว่าต้องทำยังไงอะ หลังจากผมเพิ่งลงคลิปวันนี้สดๆ นะครับ ทำไมคนติดตามมันเยอะจังวะ ตอนนี้ก็ใกล้ 40 เลยนะครับ คนติดตาม คลิปก็มี 41 โอ้ ไอ้ตรงนี้ผมจำได้แม่นเลย ผมตุยเย่ตลอด โอเค โอเค ผมรู้ทริค นี่ไอ้ตัวนี้ ผมจำวิธีได้ อ้าว ไม่ โอเค มันจะปิดเสียง ผมได้ยินเสียงไอ้ตัวนี้ทีไรเนี่ย น่ากลัวจัด นี่ มันนี่เนาะ โอเค ชนะมันได้แล้ว บาย ไอ้หน้าโง่ ไอ้ประยุทธ์หัวควย <laughs> ครับ คลิปนี้มีคำหยาบเตือน <laughs> เตือนไว้ก่อน วาร์ปมาแบบนี้เลยเหรอ <laughs> มันเล่นวาร์ปผมออกมาเลยอะ มันเล่นวาร์ปผมออกมาเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ แปลกๆ ตาย ตายเพราะระเบิดเทียน ฮะ กูตายเพราะมันได้ไงวะ เฮ้อ เอา ไอ้เหี้ย แล้วแม่งไม่ออกให้ผมเลยนะ ส้นตีน โอ้ย เกมบั๊ก ท่านผู้ชม ใกล้ผ่านแล้วนะเนี่ย ท่านผู้ชม คลิปนี้ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม บาย ไหนครับผม ไหนครับผม ก็ไปฝากกดติดตามเพื่อนผมด้วย เพื่อนผมมากดติดตามหน่อย น้องมิวก็ได้ ภาษาอังกฤษเด้อ